ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่เวนส์เดย์ได้ทำการปล่อยปิรันย่าลงไปในสระน้ำวีรกรรมในครั้งนี้ทำให้เธอต้องย้ายที่เรียน ครอบครัวแอดัมจึงตัดสินใจจะส่งลูกสาวไปเรียนในโรงเรียนประจำที่มีชื่อว่าเนเวอร์มอร์แต่ทว่านางเอกครับก็ไม่ได้อยากจะอยู่ที่นี่ เธอจึงตัดสินใจหนีก่อนที่จะทำการจ้างชายหนุ่มที่มีชื่อว่าไทเลอร์พาเธอหนีขึ้นรถไฟจนกระทั่งเวนส์เดย์ครับก็เกือบที่จะถูกฆ่า แต่แล้วเธอก็ถูกช่วยเอาไว้โดยปีศาจปริศนาสวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ original จากทาง Netflix อย่าง Wednesday ใน EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากเกิดการฆาตกรรมขึ้นภายในเมืองนายอำเภอครับได้ทำการใช้สุนัขออกค้นหาศพของโรวัน แต่ถึงจะตามอย่างไร พวกเขาก็หาศพไม่เจอทำให้ในวันต่อมานายอำเภอเกาปินได้เดินทางมาที่โรงเรียนเนเวอร์มอร์เพื่อตามสืบว่าใครที่เป็นคนก่อเหตุในครั้งนี้ และได้ทำการสอบสวนนางเอกครับ ซึ่งนางเอกก็ได้ยืนยันไปว่า เธอเห็นปีศาจตัวนั้นฆ่าโรวันไปต่อหน้าต่อตาของเธอ และนายอำเภอครับก็คิดว่าคนที่เป็นฆาตกรจะต้องเป็นนักเรียนในเนเวอร์มอร์แน่ๆ สิ่งนั้นก็ทำให้อาจารย์ใหญ่วีมไม่พอใจอย่างมากที่นายอำเภอมากล่าวหานักเรียนของเธอ พวกเขาจึงเข้าไปคุยในห้องของอาจารย์ใหญ่ก่อนที่นายอำเภอจะถามนางเอกครับว่าเธอไปทำอะไรในป่า เวนส์เดย์จึงบอกว่าเธอได้ยินเสียงดังมาจากป่าจึงเข้าไปดูก่อนที่จะเห็นการฆาตกรรม หลังจากนั้นเธอก็ได้เจอเข้ากับบิยังก้าและขอให้บิยังก้าพาคนมาช่วย ก่อนที่เธอจะสลบและตื่นขึ้นมาในห้องของเธอ ต่อมาครับนางเอกจึงขอคุยกับนายอำเภอเพียงแค่2คน อาจารย์ใหญ่จึงให้เวลาพวกเขาเพียงแค่5นาทีหลังจากนั้นครับนางเอกก็บอกว่ามีคนอำพรางการฆาตกรรมของโรวันและมีการเก็บกวาดศพไปเรียบร้อยเวนส์เดย์มั่นใจอย่างมากครับ เธอให้เหตุผลว่ามีแค่เธอกับนายอำเภอเท่านั้นที่รู้ว่ามันมีปีศาจอยู่ข้างนอกนั่น หลังจากนั้นครับลูกน้องของนายอำเภอก็ได้เข้ามาบอกว่าคุณต้องอยากเห็นนี่แน่ๆ ก่อนที่จะเปิดประตูให้ดูโรวันครับเขาได้กลับมาจากความตาย และนั่นก็ทำให้เวนส์เดย์ตกใจอย่างมาก หลังจากนั้นครับเวนส์เดย์ก็ได้ไปพบเข้ากับหมอคลินบอตหมอจิตแพทย์ที่เธอนั้นจะต้องมาบำบัดสัปดาห์ละ2ครั้งตามคำสั่งของศาลจนกระทั่งนางเอกครับได้บำบัดจนครบเวลา ระหว่างที่กำลังจะเดินทางกลับ เธอก็ได้พบเข้ากับไทเลอร์ที่ในตอนนี้เขาก็มาบำบัดกับหมอคลินบอตเหมือนกันไทเลอร์จึงถามถึงเหตุการณ์ตอนเมื่อคืนในงานเทศกาลเขาได้ยินข่าวมาว่ามันมีปีศาจที่ฆ่าคนถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเชื่อเวนส์เดย์ไทเลอร์ครับก็บอกว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อเธอ ในตอนนี้อีนิดกับทีมของเธอนั้นกำลังทำเรือเพื่อที่จะร่วมการแข่งขันพายเรือชิงธงประจำปีของเนวามอร์ที่มีชื่อว่าโพครับ อีนิดครับเข้ามาสารภาพว่าจริงๆแล้วเธอต้องการจะมี roommate และตั้งแต่ที่ติงมาอยู่ด้วยติงก็คอยช่วยนวดให้กับเธอนางเอกครับเข้ามาบอกว่าตอนนี้เธอคิดว่ากำลังจะเป็นบ้าไปแล้วหลังจากที่เธอนั้นเห็นโรวันตายแต่ในวันนี้เขากลับมาที่โรงเรียนเธอจึงถามเรื่องของโรวันกับอีนิดก่อนที่อีนิดจะให้เบาะแสไปว่าโรวันนั้นมีเซเวียท็อปเป็น roommate บางทีเวนส์เดย์อาจจะหาเบาะแสจากเซเวียท็อปได้ก่อนที่อีนิดครับจะชวนให้เวนส์เดย์มาดูเธอแข่งโพครับที่ใกล้จะมาถึง ในตอนที่นางเอกครับกำลังจ้องมองไปที่ภาพที่เธอนั้นได้มาจากโรวันเธอก็เห็นสัญลักษณ์บางอย่างก่อนที่เธอจะมุ่งตรงไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่วีมเพื่อที่จะขอคุยกับโรวันวีมนั้นได้บอกว่าตอนนี้โรวันถูกเชิญให้ออกไปแล้วและกำลังจะขึ้นรถไฟเที่ยวแรกอาจารย์ใหญ่วีมครับรู้ว่าเวนส์เดย์นั้นจะต้องมีนิมิตแน่ๆเพราะว่าในตอนที่เจอศพของคนสวนเวนส์เดย์ก็รู้ล่วงหน้าว่าเขาจะต้องตายแน่ๆซึ่งมันก็เหมือนกับสิ่งที่แม่ของเธอนั้นเคยเป็นเมื่อตอนอายุเท่าๆกับเวนส์เดย์ในตอนนี้อาจารย์ใหญ่ครับจึงแนะนำให้เวนส์เดย์ลองคุยเรื่องนิมิตกับแม่ของเธอดูก่อนที่จะยื่นใบกิจกรรมชมรมให้กับเวนส์เดย์ได้เลือก หลังจากนั้นครับเวนส์เดย์จึงได้สั่งให้เจ้ามือติงตามไปสอดแนมโรวันและอย่าให้ได้คลาดสายตาไปได้ก่อนที่นางเอกครับจะมุ่งหน้าไปหาบียังก้าในขณะที่บียังก้านั้นอยู่ในชมรมประสานเสียงนางเอกครับได้ถามว่าตอนที่เธอสลบไปบียังก้าได้ไปบอกเรื่องนี้กับใครบ้างบียังก้าครับจึงสารภาพว่าเธอบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับอาจารย์ใหญ่บีมก็เท่านั้นเพื่อให้อาจารย์ใหญ่จัดการกับเรื่องนี้ ระหว่างที่บียังก้าให้นางเอกรับลองร้องโน้ตดูเธอได้เปล่งเสียงออกมาแต่ทว่ามันก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลยจนกระทั่งแว่นตาและแก้วบริเวณรอบๆนั้นก็เกิดการร้าวพร้อมกับเสียงหมาที่ร้องดังขึ้นนางเอกรับบอกว่าเธอร้องตัวโน้ตที่มีเพียงแค่หมาเท่านั้นที่ได้ยิน หลังจากนั้นนางเอกรับก็ได้เดินทางไปพบกับเซเวียท็อปเซเวียจึงสอนการยิงธนูแต่ทว่าเขาก็ยิงไม่เข้าเป้านางเอกรับจึงได้ถามไปว่าเจอโรวันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เซเวียบอกว่าโรวันใช้พลังจิตมากเกินไปทำให้พักหลังๆนี้เขาเริ่มสติไม่ดีก่อนที่นางเอกรับจะยิงธนูผ่านลูกแอปเปิลจนเข้าเป้าและนั่นก็ทำให้เซเวียท็อปอายขึ้นมาทันที ต่อมานางเอกรับก็ได้เดินทางไปที่ชมรมเลี้ยงผึ้งที่นั่นเธอได้พบเข้ากับยูจีนสมาชิกเพียงหนึ่งเดียวในชมรมเลี้ยงผึ้งทำให้นางเอกรับลองที่จะเข้าชมรมนี้ระหว่างนั้นเจ้าติงก็ได้เข้ามาส่งสัญญาณว่าในตอนนี้เขาได้เจอกับโรวันแล้วเวนส์เดย์จึงเข้าไปขอคุยกับโรวันแต่ทว่าโรวันก็ไม่ได้ต้องการจะคุยด้วยเพราะว่าในตอนนี้เขาจะต้องออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟเบอร์ลิงตันและนั่นครับเจ้าติงก็ได้ทำการตามโรวันไป เมื่อไปถึงสถานีโรวันก็ได้มุ่งหน้าไปยังห้องน้ำจนกระทั่งโรวันได้ทำการแปลงร่างเป็นชายอีกคนหนึ่งทำให้เจ้าติงนั้นพลาดภารกิจในครั้งนี้เขาปล่อยให้โรวันคลาดสายตาไปได้ทำให้นางเอกรับต่อว่าเจ้าติงอย่างมากและบอกว่าถ้าเป็นมือซ้ายก็คงจะไม่ทำพลาดทำให้เจ้าติงงอนนางเอกขึ้นมาทันที ในระหว่างเข้าเรียนในวิชาของอาจารย์ทอนฮิลเซวีท็อปได้ทำการใช้พลังของเขาทำให้ภาพวาดมีชีวิตก่อนที่นางเอกครับจะเอามือตบมันจนหายไปในขณะที่เรียนอยู่นางเอกกับบียังก้าก็ได้แย่งกันตอบคำถามจนทำให้บียังก้าไม่พอใจเวนส์เดย์ ทางด้านของนายอำเภอเขาได้เตรียมการที่ออกไปตามสืบปีศาจก่อนที่ไทเลอร์ครับจะเข้ามาพบกับพ่อของเขาแล้วรู้ว่าตอนนี้พ่อของเขากำลังจะออกไปตามสืบปีศาจ ทางด้านของเวนส์เดย์เธอได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากอีนิดให้หลอกล่อความสนใจจากวีมให้กับเธอเพราะว่าเธอนั้นจะออกไปตามสืบอย่างที่เกิดเหตุอีกครั้งก่อนที่อีนิดจะบอกว่าเธอจะยอมช่วยก็ต่อเมื่อนางเอกรับเข้าไปขอโทษเจ้าติงเพราะว่าในตอนนี้เจ้าติงนั้นงอนเวนส์เดย์อยู่นางเอกรับจึงเข้าไปขอโทษเจ้าติงพร้อมกับสั่งให้เจ้าติงนั้นไปทำงานให้กับเธอแต่ทว่าติงก็ไม่ยอมครับเขาบีบบังคับให้นางเอกบอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังตามสืบอยู่เวนส์เดย์จึงบอกว่าโรวันให้เธอดูภาพจนกระทั่งเธอคิดว่าเธอจะเป็นคนทำลายเนเวอร์มอร์เหมือนกับในภาพเรื่องนี้เธอจะต้องตามสืบความจริงให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ หลังจากนั้นครับอินิดก็เข้ามาช่วยเวนส์เดย์ก่อนที่นางเอกครับจะออกไปตามสืบอย่างที่เกิดเหตุจนกระทั่งพบว่าที่นั่นนายอำเภอก็มาตามสืบเหมือนกันและที่นั่นเธอก็ได้พบเข้ากับไทเลอร์ที่ได้แอบตามพ่อของเขามาทั้งสองครับได้พบเข้ากับเบาะแสบางอย่างแว่นตาของโรวานนั้นตกอยู่ที่เกิดเหตุทำให้รู้ว่าเวนส์เดย์นั้นไม่ได้เป็นบ้าเธอได้ทำการหยิบมันขึ้นมาก่อนที่ภาพนิมิตจะปรากฏขึ้นมาภาพในอดีตของโรวันก่อนที่นางเอกครับจะเห็นภาพของหนังสือเล่มหนึ่งที่มีสัญลักษณ์เหมือนกับที่เธอนั้นเคยเจอในภาพ เวนส์เดย์จึงเดินทางไปที่ห้องสมุดเพื่อตามหาหนังสือเล่มนั้นก่อนที่จะพบเข้ากับอาจารย์ทอนฮิลนางเอกครับจึงยื่นสัญลักษณ์ให้กับทอนฮิลได้ดูว่าในตอนนี้เธอกำลังตามหาหนังสือเล่มแบบนี้อยู่ก่อนที่ทอนฮิลจะบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของสมาคมศิษย์เก่า The Nightshade หลังจากนั้นครับทอนฮิลก็ได้เข้ามาชมเวนส์เดย์ซึ่งนางเอกก็รู้ว่าในโรงเรียนนี้อาจารย์ทอนฮิลนั้นก็เป็นมนุษย์เพียงแค่คนเดียวที่พวกเขาเรียกว่านอร์มี่หลังจากได้ข้อมูลแล้วนางเอกครับจึงแอบเข้าไปในห้องของเซเวท็อปในขณะที่เซเวท็อปกำลังเข้าห้องน้ำเธอพยายามค้นใต้เตียงของโรวันจนได้พบเข้ากับหน้ากากอันหนึ่งครับในขณะเดียวกันนั้นเองบียังกาก็ได้เข้ามาในห้องของเซเวท็อปทำให้นางเอกครับต้องซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงบียังกามาที่นี่ก็เพื่อจะมาดูอาการของแฟนเก่าเพราะว่าในตอนนี้รูมเมทก็ได้ย้ายออกไปแล้วและในตอนนี้บียังกาก็หึงแฟนเก่าที่เซเวท็อปนั้นชอบไปอยู่กับเวนส์เดย์ก่อนที่บียังกาจะบอกว่าในการแข่งขันโพคัพในวันพรุ่งนี้เเธอจะขยี้ทีมจากหอโอฟิเลีย และอยากจะเห็น roommate ของเวนส์เดย์ใจสลายแล้ว และในตอนนี้เธอก็ได้เริ่มแผนการของเธอไปแล้ว หลังจากนั้นครับเวนส์เดย์ก็ได้กลับมาที่ห้องก่อนที่จะพบว่าในตอนนี้อินิดก็กำลังร้องไห้อยู่ อินิดได้เล่าว่าในตอนนี้โยโกะลูกทีมของเธอนั้นต้องเข้าโรงพยาบาล เนื่องจากแพ้กระเทียม ซึ่งมันก็ไม่มีตัวสำรองแล้ว เท่ากับว่าทีมจากหอโอฟิเลียจะต้องถอนตัวจากการแข่งขัน และนั่นครับก็ทำให้เวนส์เดย์ยอมลงแข่งโพคัพในครั้งนี้ เพื่อที่เอาชนะบิยังกาให้ได้ ในวันต่อมาครับอินิดได้ทำการเตรียมชุดให้กับนางเอกครับ ซึ่งมันก็เป็นชุดแมวดำ ตอนนี้แต่ละทีมนั้นพร้อมที่จะเริ่มการแข่งขันแล้ว เมื่อสัญญาณได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาเริ่มพายเรือออกจากฝั่ง ทีมของบิยังกาได้ทำการส่งไซเรนลงไปในน้ำ และในขณะนั้นไซเรนก็ได้ทำการพังเรือของคู่ต่อสู้ลงไปได้ เมื่อไซเรนกำลังจะมุ่งหน้าไปที่เรือแบ็คแคทของพวกนางเอก เจ้าติงก็ได้ทำการกดยิงตาข่าย จนทำให้ไซเรนไม่สามารถโจมตีพวกเธอได้ ตอนนี้ครับพวกเธอได้มาถึงฝั่งแล้ว และจะต้องรีบวิ่งไปเอาธงนางเอกครับจึงสั่งให้อีนิดอยู่เฝ้าเรือเอาไว้ ส่วนเธอนั้นจะวิ่งไปเอาธง ก่อนที่อีนิดจะบอกให้เจ้าติงนั้นหลอกล่อพวกที่เหลือไป และเธอก็ได้ทำการพังเรือของทีมเซเวท็อป ในระหว่างที่เวนส์เดย์ไปเอาธงอยู่นั้น เธอก็เห็นภาพนิมิตอีกครั้ง ภาพที่เห็นก็คือ ภาพของตัวเธอเองที่บอกว่าเจ้าคือกุญแจ ก่อนที่นางเอกครับจะตื่นขึ้นมา ตอนนี้เรือของทีมเซเวท็อปนั้นกำลังจะจมลง และในขณะเดียวกันก็เหลือเพียงแค่2ทีมสุดท้ายแล้ว ระหว่างนั้นไซเลนก็ได้หลุดออกมาจากตาข่าย และพยายามเข้ามาพังเรือของพวกนางเอกจนกระทั่งเจ้าติงก็ได้ทำการกระโดดน้ำและเข้าไปชกไซเลนจนสลบไป หลังจากนั้นครับก็ทำให้ทีมแบ็คแคททีมของนางเอกนั้นชนะในการแข่งขันโพคัพในครั้งนี้ การมอบรางวัลนั้นได้ถูกจัดขึ้นทำให้เด็กหอโอฟิเลียดีใจอย่างมาก ก่อนที่เวนส์เดย์จะลงมาด้านล่าง และได้พบเข้ากับรูปปั้นของเอ็ดการ์อารัน ที่นั่นมันก็มีเบาะแสอยู่ แต่ทว่าในตอนนั้นเองอีนิดก็ได้พาเวนส์เดย์กลับขึ้นมาด้านบน และชักชวนให้นางเอกครับออกไปเที่ยวกับพวกเธอ ในคืนเดียวกันนั้นเองนางเอกครับได้ทำการลงไปตามสืบเบาะแส รูปปั้นของแอดการ์อารัน เธอได้ทำการไขเบาะแสจนสามารถเปิดประตูได้สำเร็จ ข้อความในการเปิดประตูลับนั้นก็คือ การดีดนิ้ว2ครั้ง ก่อนที่จะพบเข้ากับห้องลับที่มันถูกซ่อนเอาไว้ ที่นั่นนางเอกครับได้พบเข้ากับหนังสือเล่มที่เธอต้องการแล้ว เธอจึงหยิบหนังสือเล่มนั้นกลับมา แต่ทว่าในตอนนั้นเวนส์เดย์ก็ถูกใครบางคนจับตัวเอาไว้ เรื่องราวในตอนที่2ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ